ขอของหน่อยครับขอของหน่อยครับ
เอ้ยทำให้เด็กไปเหลือขอเอ้ย เฮ้ย medic เหรอ นี่เลย
เฮ้ยกดไม่ได้เฮ้ยกด G ไม่ได้
กันไม่ได้
นึกว่ากด G ไม่ได้เคยเคยโดนเกรียนอยู่แบบ
มากันเลย
เคยแบบทอนแล้วแบบ
มาเลยคุณตุย
โอ้ต้องปกป้องโมอย่างสุดชีวิตเลยนะ ไปอู้บุก
อ้วโดนเปิด
ไปได้ป่ะ
ไปแล้วโซโล่แล้ว
เฮ้ยทิ้งกูทิ้งกูไอ้เจี๊ยทิ้งกู
โซโล่แล้วโซโล่แล้ว
ข้างหลังนั่นไงโอ้
ไม่รู้มาอ๋อมันดักไว้ไงรู้แล้ว
เหี้ยโคตร
อ๋อมันดักไว้เว้ยมองมองข้างหน้ากูอะ
โคตรซวยเลยอะกูว่าแล้วทำไมเลือดกูลดด้วย ทำไมวะ มี sentry วะ
เอาโมเปลี่ยนแล้วเหรอไม่มี medic ในทีม
กูเล่น Soldier ละ กูไม่เล่นละ
กูเล่นแนวเนี่ยโซโล่ไง
อ๋อ ก็ก็ก็มันก็เกมมันก็เล่นโซโล่ได้ใช่ไหม มันก็เล่นโซโล่ไหมอ่ะ เชียเชีย เฮ้ย rocket jump นานเลยว่ะ
เฮ้ยมีคนจะจำว่ะ
เทิร์นสองวะ
โอ้ Pyro Pyro กับหมออีกแล้วเซตนี้มันอะไรกัน
ลูกสอง
ไม่มีอะเดไม่ได้เอามาลองก่อน
โอ้ยมันจะตุย เกือบแล้ว
โอ้ยไปแล้ว มาเปล่ามาเปล่า เฮ้ย
โอ้น้ำแข็ง
อือฮึ sentry นะ
พื้นที่พัง
ฟังยังวะฟังแล้ว
ไม่มี medic medic เลยมาแล้ว
เดี๋ยว
medic
sentry พังแล้ว sentry พังแล้ว
แล้วยาแบบโหอยู่อย่างไกล
เฮ้ย spy ข้างหลัง ตายตาย
ตุย
เฮ้ย teleport สวย
Why did you destroy the teleporter?
แอบทำไม
โอ้ยล่างหัวโคมกู
เหี้ยเราตึงไปเปล่าวะ เราควรจะเบาๆไหมอะแบบเปลี่ยนตัวเล่นแบบ ง่ายๆอะไรเงี้ย
พี่โม
ฮะ
ดูนี่ดิ
<laughs>
ดูนี่ดิ
เกี่ยวไม่โดนโอ้ยดวงดี
สปาย สปายแม่งเซ็ตหยอกกู
โอเคกูกูโดนตายเลยสิ
<laughs> ตัวเดียวกูเลยโม
อุ้ยโอ้มันแย่งฮิวไอ้ยมันแย่งลาส
เฮ้ยไอฮิตดักกลาง
มันดักมันดักใช่ใช่ใช่มันดัก
เฮ้ยไม่น่าหรอกทำไมยืนแข็ง
หา sentry มุมยิง sentry อยู่อะ หามุมยิงดีกว่า ไปดีกว่า มุมยิง sentry มันมากเลยรู้ป่ะ ตายอย่างนี้เยอะ อะไรเดี๋ยว ร้อย sentry แล้ววะ
เฮ้ย แม่งเซตเฮฟวี่ไม่ดิ
ป้า
เป่านี่
สวยสวย
<laughs> ยิงตัวสลาย เป่าแม่งเลย
เฮ้ย Heavy กำลังมา Heavy กำลังมา
เออว่ะ
ไว้ตาย
เฮฟวี่เอเซนที่ก็พัง
ตายตาย เจ๊หมอมันมาหากูเยอะ ไอ้เชี่ย sentry สามอะสามเครื่องเลย แม่งเลย เดี๋ยวเปลี่ยนไปเล่น Demoman ครับ
เจ็บหัวนี่
หย่อแล้วมั้ง
เล่นเพลงต่อ
เยื่อไม่โดน ไม่ขา ความน่าเกลียดคือมันดัก sentry ได้เชี่ยมาก
คิวยูเซลไอ้ตุยไอ้สัส อะไรแม่ง ฆ่าตัวตายแล้วโดน
อ้าวชนะตอนไหนวะ
อะไร
อ้าว
อ่าแม่งย้ายกู
อ้าวอู ไม่นะ
จะถูกย้ายไปไหนปุ๊บแม่งย้ายกูเลย
ไม่นะอู
จากไปแล้ว
อูเล่นตัวอะไรอ่ะ
ทำไมเหมือนกัน
ทำไมมันไม่คลิกขวาวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย มึงเป่าหัวกูไอ้ห่า มัวแต่เลงหัวกูเว้ยจบเลย โอ้ยเกือบแล้ว กูแอบกูหลอก
รอตีเดโมไนท์
ฮ่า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 
ใครอะเดโมไนท์โอ้โหเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
จริงป่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยหลบไม่ทัน
นี่เล่นเล่นเยอะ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  อุ้ยอุ้ย
เอาโดนได้ไงวะ
เอาบอลตามโอ้โหอย่างไกล
มันมาโดนได้ไงวะเชื่อ
เออกูจะตายโดนกูโดนนิดหน่อย เฮ้ยดักดักดักเหรอ
แคมป์เขาเรียกแคมป์
แพ้แล้วแพ้แล้ว
แคมป์แคมป์
เฮ้ยซ่อนตัว ซ่อนตัว โอ้ ซ่อนไม่ทันเนี่ยแม่งดักนี่ดักสปาว
ว่าจะซ่อนยังไงวะแบบนี้ แค่ทีเดียวไหนส่ง skin หน่อยซิได้ได้อะไร โอ้
ก็เล่นหมดไอ้เนี่ยไอ้ เอ็ม วี เอ็ม ธรรมดา
อ๋อได้
จะเป็นไอ้ Nightmare ยากสุดอะชนะรอบหนึ่ง
ได้
แล้วก็ไม่มีเฮียอะไรเลย
ง่ายๆมันไม่ drop อะไรหรอกมันก็แค่ชนะ
<laughs> ชนะเฉยๆเออ แค่หมดยากสุดอะ
โอ้ไหนสอนโมจัมหน่อยมา ทำไงครับ
ทำงี้ไงนี่
อ่ะ
เออแล้วมันเราก็ต้องกะจังหวะไปเรื่อยๆไป อันนี้มีไอ้เนี่ยกระเป๋าอะไรนะวรชุดก็เลยจำยากหน่อย
ไป โอ้ไปไหนแล้วครับอาจารย์อาจารย์ไปไหนแล้วอาจารย์ ไปไปผมกลับมาแล้วครับอาจารย์ผมกลับมาแล้ว จานมาตรงนี้จานจานได้อย่างนี้จานจำอย่างนี้จาน
อะไรอะ เย็ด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 ไม่ธรรมดา
Fantastic.
โดนด้วยโดนด้วย
ถ้า hardcore ก็ไอเนี่ย อะไรวะ rocket แบบสีส้มๆอ่ะ
อ๋อโอเคได้
ตีหัวเขาอ่ะ
ได้เลยครับจาน
ตีหัวเขาอ่ะอย่างยาก
ได้ครับจานได้ครับ ได้ครับจานได้ครับ แต่จานต้องช่วยผมด้วยนะ จานตีไม่โดนเลยครับจาน
ไม่มีกระสุนเลยให้กูเลยตีแม่งตีตีไม่ตาย <laughs> ตัวโดนแทงอีก กระสุนหมด ใส่แคมป์สัตว์
โอ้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 ย Soldier ดุ เยอะ จานช่วยผมด้วยจาน
โอ้ตีข้างบน
สปายหนีไปแล้วไปเอาเรือแล้วจานเนี่ย
ตีแม่ง ตีแม่
สวยจานสวยจาน
งตีแม่ง ไอ้สัส ทิกเหรอทิกเหรอ ให้มากนะทิกเหรอทิกเหรอทิกเหรอ ทิกเหรอทิกเหรอตีแม่งเลย ขอหัวหน่อยตัดศีรษะแม่ง ตีแม่งนี่สี่ศีรษะ
เฮ้ยจานดุจังจาน จานดุเกิน จานตึงไว้เปล่าจาน
เอ้ยตะเกาไอ้เหี้ยใส่เดี๋ยวกู เอ้ยแม่งสปาย
เย้ ย
สปอม
แม่งรอดักอีโมเลย โคตรน่าเกลียดเลย หมอไม่ตายเอ้ย เนี่ยหมอไม่ตายเฮ้ยเอ้ยจบแล้ว จานครับผมไม่ไหวแล้วผมขอเล่นเป็น Demoman ดีกว่า
คนสปายอะสปายบังกู หานี่
ผมเล่น Demoman ดีกว่า
ยา แม่งบังกูเฉย
เดี๋ยวไม่โดนอะไรเลย จานผมยิงไม่โดนเลยจาน โอ้
ครับปอบแม่งตูมก่อน
อุ้ยเชียร์เลยใครเล่นปืนโซเจอร์เกียร์นะโคตรเกียร์นะ เฮ้ยจานสวัสดี
สวัสดีสวัสดีอ๋อดักอยู่ตรงนี้เอง ไล่ใส่เดี่ยวอย่างเดียวอะใส่เดี่ยวแม่ง ไอเดียวไอ้ตัดหัว
อย่านะอย่านะ
ใส่เดียวตัดหัว ตัดหัวตัดหัวไม่โดน ตัดหัวไหม ตัดหัวตัดหัว
มันมันยื้อมันยื้อว่ะจานจานมันยื้อ
ตัดหัวกูตัดหัว
สวยจานจานสวย
ตัดหัว ตัดหัวตัดหัวตัดหัว ตัดหัวตัดเรียงตัว มวยอะไรตัดหัว
จานเก่งเกินจานเก่งเกินจาน จานผมมาแล้วจาน
กดตั้งเซนที่ดักไว้ว่ะ
ไหนตรงไหนจาน
เหมือนจะอยู่ในอาคารมั้ง
จานช่วยด้วยจาน
แม่งจำหนีเฮียแม่งจำหนีไอ้สเกลแม่งเร็ว
อ่าจานผมโดนยิงจาน จานดูตัวตึงนะจาน โหจานช่วย
เล่นสไนเป็นตึง
จานช่วยผมด้วย
ไอ้ไอ้บอกช่วยเลยแม่งไม่ขึ้นบอกเลยว่าอยู่ไหน
ข้างหลังอ่ะ
อันหนึ่งหนึ่งหนึ่งสปายก่อน
ตาย
ตาย ยังจะตีอ่ะ
ตาย
Fantastic. Fantastic.
ยิงไม่โดน
Fantastic.
เมดิก ตอบกูก่อน
เจ็บเหี้ยสปาย
จะตุย
สปายพากูซวย
Fantastic. Fantastic. Fantastic.
โอ้
โอ้ โดนล้างแขน ตัดหัวแม่งเลย
What
นั่นนายเล่นอะไรกันหนอ
ที เอฟ สอง
อย่างที่อะไรทางไม่อำนวยสัตว์
สเกลไม่ตาย มาแล้ว
อ้าวมันมีคำตอบให้กูด้วย
ครับ
มั่นใจไม่ย้าย อยู่ยาวๆเป็นสองชั่วโมง
เฮ้ย มึงอย่าพูดแค่ไม่ย้ายคนเดียวเว้ยมันต้องพูดหลายคนเว้ย
อื
เฮ้ย
อย่างอย่างโมเนี่ยถ้าโมโอเคด้วยก็เออได้สองเสียงแล้วอย่างยุทธจะไอ้อะไรนะมอสอ่ะอืม
เฮ้ย
คือแชมป์อ่ะ
เฮ้ย snipe snipe snipe
ตัดแม่งเลย โอ้
แม่ง แม่ง
ตุย ต่ำกว่าวันมินิทแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
One minute remaining.
เหี้ย sentry มันดักเลยวะน่าเกลียดวะ
ตัดหัวแม่งเลย เอวี่มันอยู่ข้างในอ่ะ ต้อง ต้องหาแก๊งไปช่วย
ไอ้เหี้ยโชว์ไก่ให้เขาดู
โอ้ย
เดี๋ยวกูไปโชว์ไก่ให้เขาดูอีก ไอ้ไก่ตาย ไม่เงย ตายสวยจานสวย กำลังไปครับจานกำลังไป กำลังบินไปช่วยครับจาน
ตัดตัดแม่ง overtime overtime อย่าอย่าอย่าเข้ามาเด้ออย่าเข้ามาเด้ออย่าเข้ามาเด้อ เข้ามาเหรอเข้ามาเหรอ เข้า ใส่เดี่ยวแม่งใส่เดี่ยว อยู่หลังมันก่อน เอ้ย Heavy ตายเจ๋ง
ยังไม่โดนยิงไม่โดน
ตัดหัวแม่ง
ที่ผ่านแล้วจาน
ตัดหัวตัดหัวตัดหัว
จานดุเกินจานดุเกิน จานจานไปป้องกันให้หน่อยเดี๋ยวผมวิ่งไป
ไม่ได้ไม่ได้อะเยอะเกิน
ยอมยอมยอมเสียหัวจาน
โอ้ยอมแล้ว
โอเค ลูกลูกศิษย์จานทำอะไรไม่ได้เลยวะเฮ้ยได้ได้อยู่ได้อยู่
ได้
ยื้อได้ยื้อได้ยื้อได้
เสียสละคุ้มเสียสละคุ้มไฟสเต็งกูก็ยอมเอา
โอ้ไม่ทันไม่ทันไม่เอ้ย เดี๋ยวผมไปตัดตีนมันก่อนนะจาน เฮ้ยแม่งเอ้ย จานผมตายแล้วอาจารย์ตัดตีนไม่ได้
เฮ้ย โดนเปิดแล้วโดนล้างแค้นด้วย
ตัวราฟเล่นได้ทุกคนแน่ๆ
โมรอบนี้ไม่ไปไกลกว่าเดิมไว้เยอะที่ละที กูได้มาสเตอร์สี่แล้วเมา
ตาย
จานผมเอา sentry มาแล้วจานอะไรนะอะไรนะนั่น
คุกกี้อะไรเนี่ย
เสียเลยน่าเสียเลย
ไอ้เหี้ยพลังยังไม่ถึงสี่แสนไอ้เหี้ยมัน อยู่มาสเตอร์สี่
ไม่ ว้าว
โอ้
จานผมเป็น engineer ปกป้องผมด้วย
ตายตุย
ไอ้ทราย
เฮ้ยกินนี่สายลุยนี่หว่า เป็นทีเล็กแน่ใช่ไหมเออว่ะ
ใช่ผมเป็นสายเอ้ย
ตายแล้วตายแล้ว
หามุมวางแม่ง หย่อเนาะหย่อเนาะตัวตัว
ยาเมโล เฮ้ยเฮฟวี่อยู่ฝั่งเราเหรอ
spy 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 ช่วยกูก่อนจาน
มาแล้ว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 
ตาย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 
ปั่นแม่ง about time
เกียนเกิน ระวัง spy นะ
ลุมแม่งเลย โอ้ยเยอะเกินนี่ห้าต่อหนึ่ง
เฮ้ย spy ตึงไว้เปล่าจาน